สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรดา ผาพรหม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาล 4 รัฐประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครสกลนคร ดิฉันขอนำเสนอในด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน จากแผนการจัดการเรียนรู้หน่วยที่ 3 Good Health เรื่อง What's the matter ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดังนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 1 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ของครู 1. เป็นไปตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ โดยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่อง What's the matter ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ทั้ง 3 ข้อคือ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่อง What's the matter แล้วสามารถถามตอบคำถามโดยการใช้โครงสร้างประโยค I have got และ he she has got ถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของตนเองและเพื่อนได้ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ พร้อมบอกความหมายของประโยค เกี่ยวกับการถามตอบอาการเจ็บป่วยของตนเองได้ โดยการแสดงบทบาทสมมุติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม และนักเรียนสามารถใช้ถ้อยคำน้ำเสียง และกิริยาท่าทางอย่างสุภาพและกล้าแสดงออก ในการสนทนาและร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งสามารถวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ทั้งในด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลดังนี้ค่ะ 1. แบบประเมินทักษะทางภาษา 2. แบบประเมินบทบาทสมมุติหรือทักษะ 3. แบบสังเกตพฤติกรรมการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรม 4. แบบบันทึกการตรวจผลงานรายบุคคล 5. แบบประเมินคุณลักษณะพึงประสงค์รายบุคคล 6. แบบประเมินคะแนนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 Good Health เรื่อง What's the matter ซึ่งนักเรียนมีผลการประเมินคิดเป็นร้อยละ 100 2. ผลงานมีความเหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของผู้เรียน ซึ่งกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ครูจัดขึ้นเป็นไปตามตัวชี้วัดของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถดูได้จากการนำเสนอผลงานของนักเรียน มีการใช้ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ตามบทบาทสมมุติที่ได้รับมอบหมายตามพัฒนาการของผู้เรียน ซึ่งกระบวนการที่ครูจัดขึ้นเหมาะสม นักเรียนสามารถนำเสนอและทำผลงานได้ประสบความสำเร็จ ตามกระบวนการอย่างถูกต้อง ได้ทันตามเวลาที่กำหนด ใช้อุปกรณ์ในการเรียนรู้ที่ครูได้จัดเตรียมให้ได้แก่กระดานไวท์บอร์ด ชุดเกลาคุณหมอ ไมโครโฟน ชุดหูฟังคุณหมอ แถบประโยค วิดีทัศน์คำศัพท์ และวิดีทัศน์ประโยค ถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของตนเองและเพื่อนได้อย่างคล่องแคล่ว ส่งผลให้นักเรียนกล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงความคิดเห็น 3. สอดคล้องกับสภาพและบริบทของผู้เรียน เห็นได้จากการที่ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสม มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ช่วยเหลือกันทำงานร่วมกัน ส่งผลให้นักเรียนมีผลงานตรงตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ 4. ผลเกิดจากตัวผู้เรียนรายบุคคลหรือกลุ่มผู้เรียน เห็นได้จากนักเรียนทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์จากการฟังและดูจากสื่อวิดีทัศน์ สามารถแสดงท่าทางประกอบได้อย่างถูกต้อง จากการฟังเพื่อนออกเสียงคำศัพท์ และช่วยกันฝึกพูดประโยคถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของตนเองและเพื่อนได้ การทำงานกลุ่ม นักเรียนกลุ่มเก่งช่วยเพื่อนกลุ่มปานกลางและกลุ่มอ่อน จับคู่ฝึกพูดบทสนทนา และการทำงานเป็นทีม มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ช่วยกันแต่งประโยคจากรูปภาพที่นักเรียนได้เลือก แล้วออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนได้อย่างมั่นใจ คนฟังกล้าแสดงความคิดเห็นกล้าทักท้วง และสุดท้าย ช่วยกันสรุปการใช้สำนวนประโยคถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยได้ถูกต้อง 5. ผลงานมีความเหมาะสมและคุ้มค่าและเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยนักเรียนสามารถออกเสียงและแสดงกิริยาท่าทางได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม กับวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐานตามวัยและลักษณะของผู้เรียน 1. ทักษะสื่อสารโดยการพูด การเขียน หรือการแสดงออกในรูปแบบอื่น นักเรียนสามารถพูดออกเสียงคำศัพท์และโครงสร้างประโยคตามสถานการณ์ที่กำหนดเองได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม 2. ทักษะการนำเสนออย่างเป็นระบบ น่าสนใจ นักเรียนทุกคนสามารถทำงานกลุ่มร่วมกันจากรูปภาพที่ตนเองเลือกแล้วนำมาแต่งประโยค แล้วออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนได้อย่างมั่นใจ น่าสนใจและถูกต้องตามโครงสร้างประโยค 3. ทักษะการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการเรียน นักเรียนสามารถใช้สื่อการสอนไม่ว่าจะเป็นสื่อวิดีทัศน์ ชุดกลาวคุณหมอ หูฟัง กระดานไวท์บอร์ด แถบประโยค ตั๋วตรวจความรู้ด้วยความคล่องแคล่วกระตือรือร้น และถูกต้อง 4. ความคล่องแคล่วหรือความถูกต้องในการคิดหรือปฏิบัติ จะเห็นได้จากการรู้บทบาทหน้าที่ตัวเองว่าต้องแสดงบทบาทสมมุติเป็นใคร แบ่งหน้าที่ในการทำงานทั้งงานคู่และงานกลุ่ม ซึ่งกลุ่มที่ 1 และ 2 สามารถทำงานได้เสร็จตามเวลาที่ครูกำหนด ส่วนกลุ่มที่ 3 เสร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์และได้ให้มานำเสนอนอกเวลาเรียนอีกครั้งจนผ่านเกณฑ์ที่กำหนด 5. ทักษะการออกแบบและวางแผน ซึ่งทักษะพื้นฐานที่นักเรียนได้รับการพัฒนาก็คือ ทักษะสื่อสารด้านการพูด ได้แก่การแสดงบทบาทสมมติ การเขียนได้แก่การแต่งประโยค หรือการแสดงออกในรูปแบบอื่นๆ เช่นการออกมานำเสนอผลงาน นักเรียนสามารถใช้ถ้อยคำน้ำเสียงและกิริยาท่าทางอย่างสุภาพ ตามมารยาทสังคมและวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา ทักษะการนำเสนออย่างเป็นระบบน่าสนใจ นักเรียนสามารถออกมานำเสนอผลงานได้ตามลำดับขั้นตอนในกิจกรรมการฝึกปฏิบัติ นักเรียนทุกคนสามารถใช้อุปกรณ์ในการเรียนได้ เช่น การเขียนบทสนทนาในกระดานไวท์บอร์ด การใช้ไมโครโฟนนำเสนอผลงาน นอกจากนี้นักเรียนยังรู้จักสังเกตคิดวิเคราะห์ จากตัวอย่างที่ครูนำมาเสนอนำมาปรับใช้ในการแต่งประโยคถามตอบ ส่งผลให้นักเรียนสามารถพูด เขียนโต้ตอบในการสื่อสารกับเพื่อนในกลุ่มได้ นอกจากนี้นักเรียนยังมีทักษะในการออกแบบและวางแผนงาน ร่วมกับสมาชิกในกลุ่ม สามารถแก้ปัญหาได้ จึงทำให้สามารถทำงานได้เสร็จทันเวลาบรรลุตามจุดประสงค์ การเรียนรู้ที่ครูตั้งไว้ ตัวชี้วัดที่ 3 ผลงานหรือผลปฏิบัติสะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ 1. ความยืดหยุ่นในการคิด หรือการคิดเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ นักเรียนสามารถนำกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการพูดถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของตนเองและเพื่อน ในห้องเรียนมาปรับใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในชั้นเรียนและในชีวิตประจำวันได้ค่ะ 2. ความคิดสร้างสรรค์ หรือการคิดเชิงนวัตกรรม จะเห็นได้จากนักเรียนจับคู่ ออกแบบ วางแผนในการแสดงบทบาทสมมติ และการแต่งประโยคอาการเจ็บป่วยของตนเองและเพื่อน ผลที่ได้นักเรียนสามารถพูดโต้ตอบในการสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่ว 3. กระบวนการสืบเสาะหาความหมาย หรือกระบวนการตัดสินใจ นักเรียนได้ศึกษาข้อมูลการพูด สนทนาโต้ตอบในการสื่อสารจากการดูคลิปวิดีทัศน์ทำให้นักเรียนสามารถใช้ถ้อยคำน้ำเสียง และกริยาท่าทางอย่างสุภาพตามมารยาทสังคมและวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา มีคะแนนประเมินทักษะทางภาษาผ่านเกณฑ์คิดเป็น100%4. กระบวนการคิดเชิงเหตุผล คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ นักเรียนสามารถวิเคราะห์จัดเรียงการเขียนประโยค เรียงประโยค ลำดับเหตุการณ์ได้ถูกต้องในการพูด จนสามารถพูดสื่อสารได้คล่องแคล่ว 5. กระบวนการคิดเชิงระบบ นักเรียนมีความคิดเชิงระบบ ส่งผลให้ทำกิจกรรมฝึกสนทนาถามตอบ เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของตนเองและเพื่อนหลาย ๆ ครั้ง จนคล่องแคล่ว เขียนบทสนทนาแสดงบทบาทสมมุติได้ และนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนได้ ตัวชี้วัดที่ 4 ผลงานหรือผลปฏิบัติสะท้อนถึงการบูรณาการทักษะในการทำงาน 1. ทักษะกระบวนการ คือนักเรียนเกิดกระบวนการทำงานกลุ่ม ได้ลงมือช่วยกันจัดเรียงแถบประโยค บทสนทนาถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย แล้วฝึกพูดและช่วยกันวางแผนการเขียนบทสนทนาถามตอบอาการเจ็บป่วยระหว่างคุณหมอกับคนไข้ได้ทันเวลาที่กำหนด 2. ทักษะทางสังคม คือการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มแบ่งบทบาทหน้าที่กันอย่างชัดเจน ช่วยกันวางแผนคิดออกแบบงานที่ได้รับ และได้ช่วยกันฝึกพูดประโยคที่ใช้ถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย โดยเพื่อนที่เก่งช่วยเพื่อนที่ปานกลางและอ่อน ช่วยกันแต่งประโยค สนทนาถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย จนสามารถพูดสื่อสารได้คล่องแคล่วทุกคน 3. ทักษะการจัดการ คือนักเรียนสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายตรงตามเวลา และสามารถนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน เพื่อให้ครูและเพื่อนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องได้ทันเวลา ที่กำหนด 4. ทักษะเฉพาะทาง คือการแสดงอาการเจ็บป่วยตามคำศัพท์ที่ได้ฟัง และการแสดงบทบาทสมมติตามบทบาทที่ได้รับ และการช่วยกันแต่งประโยคบทสนทนาจนสามารถนำเสนอหน้าชั้นเรียนได้อย่างมั่นใจ 5. ทักษะการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน สังเกตจากการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนทำงานร่วมกันทั้งตอนฝึกถามตอบ การเขียนประโยคในกระดานไว้บอร์ด การนำเสนอหน้าชั้นเรียน และตอนช่วยกันตรวจสอบคำตอบ ตอนออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน จึงทำให้บรรลุตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ